ร้อนๆเลยครับ ควันโขมงเลยเพื่อนๆ คล้ายๆวุ้นเส้นเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ครับ เป็นมะกอครับทุกคน ไปตักใส่ถ้วยครับ กินได้ทุกคน ทำตามได้ทุกคน เมนูผมแปลกๆหน่อยนะทุกคน แต่อร่อย น่ากินมากๆเพื่อนๆพี่ๆ ควันโขมงเลย ด้วยใบแมงลักครับทุกคน ใส่ลงไปเลย หอมๆ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับทุกคน น่ากินมากๆครับ ผัดมะกอนะครับทุกคน ไปทำตามกันได้นะทุกคน พี่เพื่อนๆ ใครไม่เคยกินลองครับ ผัดมะกอใส่ไข่ทุกคน หอมๆนะครับ ใส่ใบแมงลัก น่ากินแล้วทุกคน อ่ะตักใส่จานกินได้ทุกคน ชูรสอีกหน่อยครับ เดี๋ยวไม่อร่อย เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยเพิ่มมาเลยครับทุกคน ผัดให้เข้ากันเมื่อกี้ใส่ไปแล้วรอบนึงครับทุกคน แต่สีสันมันยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันไม่เข้มข้น โอเคครับ เริ่มน่ากินแล้วทุกคน ตั้งไว้ก่อนครับ น้ำล้างครกครับทุกคน ที่เราตำพริกไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้ากันครับทุกคน เคยกินกันไหมเมนูนี้ ผัดมะกอครับทุกคน หอมๆครับ ลองไปทำตามดูนะทุกคน ตั้งไว้ก่อนครับ ตั้งให้มะกอสุกก่อน สวัสดีตอนเย็นครับพี่เพื่อนๆวันนี้ผมจะมาผัดมะละกอครับ ซอยมะละกอก่อนทุกคน ขูดก่อน สวัสดีตอนเย็นครับทุกคน ขูดให้หมดลูกกันทุกคน สวัสดีครับ เราจะมาผัดมะละกอครับทุกคน พริกกระเทียมเพื่อนๆ ผัดให้หอมเลยเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคน เคยกินก็เมนูมะกอผัดทุกคน มาดูวิธีทำครับทุกคน หอมแล้วก็ไข่ครับไข่ไก่ใส่ลงไป ผัดให้ไข่สุกก่อนทุกคน โอเคครับน้ำมันหอยครับเพื่อนๆพี่ๆลงไปเลย โอเค น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลครับพี่เพื่อน น้ำตาลครับ ใส่แค่นี้ครับ รสดีอีกหน่อยทุกคน ขาดจะไม่อร่อยครับ เราจะขาดรสดีไปไม่ได้ โอเคครับ ผัดให้ไข่สุกเลยทุกคน โอเคครับ ได้แล้วครับ สุก ตามด้วยมะกอครับทุกคน จะใส่หัวหอมไปก่อนครับทุกคน เพื่อความหอม ตามด้วยเส้นมะกอครับทุกคน ใส่ลงไป ผัดให้มะกอสุกครับ ร้อนเลย ไฟขโมงเลยทุกคน ชิมหน่อย เส้นมะกอผัดทุกคน นี่ครับพี่ๆ อร่อยครับ ลองไปทำตามมาแล้วทุกคน สุดยอดครับ